หนีไปเลย ดูสิว่าเจ้าจะหนีไปได้ไกลแค่ไหน ครั้งต่อไปที่ได้เจอนาง ก็แค่บทขยี้นางซะ ฮะ ป่ายตี้ส่งข้อความมา ข้ากับเฉียหลิงจะมาถึงเมืองหมื่นอสูรพร้อมกันอีกภายในสองวัน ป่ายตี้ เราจะได้พบกันแล้ว วันถัดมา หวนหวน เจ้าตื่นหรือยัง เพิ่งจะตื่นนะ ข้าเตรียมเสื้อผ้าไว้สำหรับเจ้าแล้ว หลังจากอาหารเช้า ข้าจะพาเจ้าไปที่เทศกาลอสูร โอ้โห เสื้อผ้าที่เฉียคุยให้ฉันมา ใส่ได้พอดีอย่างน่าประหลาดใจเลย ไปกันเถอะนะ ในที่สุดก็ตามหาตัวเจ้าพบแล้ว เจ้าเองสินะ คราวนี้เจ้าหนีไม่พ้นหรอก นี่มันเรื่องอะไรเหรอ ไอ้หมอนี่ คิดค่าคุ้มครองฉัน ฉันจ่ายไปแล้ว แต่เขาบอกว่ามันไม่พอ แถมยังอยากจับฉันอีก เจ้าหมอนี่ กล้ารังแกหวนหวนได้ยังไง จับตัวผู้หญิงคนนั้นให้ได้ ใส่หัวไปให้พ้น อะไรกัน เฉียหุย ไปกันเถอะนะ ไม่ต้องสนใจพวกเขา ว้าว งดงามมากเลย นี่คือใจกลางเมือง นั่นคือพระราชวัง และด้านหลังพระราชวังก็คือวิหาร วิหารกับพระราชวังอยู่ใกล้กันมากขนาดนี้เลยเหรอ ส่วนเว่ยเคยบอกว่าความสัมพันธ์ระหว่างราชวงศ์และวิหารมีความตึงเครียด อาคารทั้งสองข้างควรอยู่ห่างกัน